ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ดีที่สุดที่เคยได้รีวิวมาเลยนะคะ เป็นโมเดลที่สวยมากอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Wisdom First หนึ่งในโครงการที่เซ่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลยค่ะ Wisdom First เนี่ยจะอยู่ใน Wisdom Valley นะคะ ที่พัทยาตรงนี้เอง จุดเด่นของมันค่ะ คือมันอยู่ใกล้โรงเรียน Rugby School Thailand จะเป็นยังไงตามมาดูกันก่อนเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้า Type ที่เล็กที่สุด แต่ขนาดของเขาไม่เล็กเลยนะคะ คือ Type Zen ค่ะ พื้นที่ 115 ตารางวา และใช้สอยถึง 300 ตารางเมตร ด้วยดีไซน์ของ A49 นะคะ ที่เป็นแบบ Mid Century ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ โดดเด่นเอกลักษณ์ด้วยจั่วขนาดใหญ่ แต่ให้ความโมเดิร์นสุดๆ เลย ตอบสนองการใช้ชีวิตของทุกๆ คนในปัจจุบันเลยค่ะ บ้านที่นี่มีทั้งหมด 3 type นะคะ มี Zen มี Elegance มี Timeless ไล่ตามขนาดของพื้นที่ไปแต่ทุกที่มีเหมือนกันหมดก็คือเป็นพื้นที่ garage เข้ามาดูกันเลยค่ะ โอ้โห Type Zen นะคะ เข้ามาแล้วแบบเจอจั่วบ้านสูงๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกสบายใจนะคะ ด้านขวาของเขาค่ะจะเป็นโซน service นะคะ เป็นตู้เก็บรองเท้าได้ เก็บของเก็บร่ม แล้วก็เป็นโซนไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเลย ความโปร่งโล่งตรงนี้ซึ่งแบบชอบมาก อันนี้เป็นโซนส่วนกลางของบ้านนะคะ ซึ่งแบบมันให้พื้นที่ที่แบบเพดานสูงมาก แล้วก็เป็นโซน dining ที่ connect กับโซน living room แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนครัวฝรั่งนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องนี้เป็นห้องฟังก์ชันที่สามารถเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่นี่ได้นะคะ ห้องขนาดกำลังพอดีเลย และมีห้องน้ำในตัวด้วย มีการจัดโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน ตอนนี้เราจะมาดูห้องครัวนะคะ พื้นที่กว้างเลยค่ะ คือแบบว่าสามารถจุ 5 คนช่วยกันทำกับข้าวได้เพื่อนๆมาที่บ้านนะคะ และยังสามารถ connect กับข้างนอกได้ด้วย เรากำลังอยู่ที่พื้นที่นั่งเล่นชั้น 2 นะคะ ซึ่งชอบมากเลยเพราะว่าอยู่ชั้น 2 แล้วก็ยังให้ความโปร่งมากๆอยู่ แต่ที่ชอบที่สุดคือตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ที่ connect กับข้างล่าง คือแบบปกติเวลาเราอยู่ชั้น 2 เราจะถูกตัดกับข้างล่างเลยใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบอยากจะทักทายทุกคน เราก็จะสามารถ bye bye ได้ และเรากำลังจะเข้าไปดูห้อง Master Bedroom กันนะคะ กว้างสบายเลยนะคะ อยู่ได้แบบว่าง่ายๆ แล้วก็เพดานสูง ตื่นมาแล้วรู้สึกแสงธรรมชาติคือเข้าดีมาก แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น walk in closet ด้วย อันนี้ขนาด type Zen type เล็กที่สุดนะคะ เป็นขนาดที่แบบใช้ชีวิตอยู่ได้จริงแล้วแบบสบายมาก แล้วก็ห้องน้ำชอบมากที่มีอ่าง คือแบบถ้าเป็นเราเราจะแช่มันทุกวันค่ะ แล้วก็แบ่งโซนเรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำที่นี่จะใช้แบรนด์ Villeroy and Boch นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์เยอรมัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องคุณหนูนะคะ ซึ่งแบบว่าเขาแต่งน่ารักมากเลยคุณแม่นะคะสามารถมานอนกับคุณลูกได้ เป็นเตียงแบบที่ว่าพี่น้องเขาอยู่ด้วยกันได้อะเป็นเตียงในฝันของหลาย ๆ บ้านเลยจริง ๆ แล้ว อันนี้ค่ะ Type Zen Elegant ไซส์กลาง และ Timeless ค่ะ ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู Type Elegance กันค่ะ สำหรับ Type Elegance นะคะ พื้นที่มีมากถึง 150 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยมีถึง 400 ตารางเมตร จะใหญ่กว่าเซนขนาดไหนเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ เราจะไม่ได้เข้ามาและเห็นจั่วทันทีนะคะ ก็จะมีความเป็น private มากขึ้น ด้านขวาก็จะมีเป็นห้องเก็บรองเท้า ซึ่งมันจะมีพื้นที่ประตูปิดอีกทีนึงนะคะ เขาเว้นที่ไว้สำหรับว่าเราสามารถใส่ลิฟต์วีลแชร์ได้ตรงนี้นะคะ สามารถเดินทางได้แบบไร้รอยต่อนะคะ แล้วก็เข้ามาในตัวบ้านเลยค่ะ สำหรับ Type Elegance เนี่ยก็จะเป็น Type ที่โปร่งโล่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เพดานสูงแล้วก็พื้นที่ใช้สอยมากกว่า Type Zen อีก ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมีพื้นที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ connect กับที่กินข้าว ในขณะเดียวกันค่ะ ก็สามารถดูวิวด้านนอกได้เลยสำหรับตรงนี้นะคะเป็นโซนครัวค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับครัวของ Type Zen นะคะ เป็นพื้นที่กว้างที่สามารถใช้ได้จริง แล้วก็สามารถเปิด Connect ไล่ควันไล่อากาศไปด้านนอกได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องข้างล่างกันว่าสามารถ turn ฟังก์ชันอะไรได้บ้าง ชอบที่เขาทำตัวอย่างให้เป็นห้อง game room อันนี้เนี่ยเขาทำให้เห็นว่าถ้าสมมติว่าลูกๆอยากได้ความเป็นส่วนตัวแบบชวนเพื่อนๆมาแล้วอยู่ในห้องเนี่ย hang out ทำการบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย มานั่งดูหนังอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆได้ หรือว่าดูกับครอบครัวได้ เมื่อขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะเจอกับจั่วขนาดสูง เหมือน Type Zen นะคะ แต่ได้พื้นที่ที่มากกว่า ได้ความโปร่งโล่งขนาดนี้แล้วยังมีพื้นที่ระเบียงด้วย ซึ่งมีได้เฉพาะใน Type Elegance หรือ Type กลางเท่านั้นนะคะ สำหรับ Master Bedroom นะคะ ก็จะได้พื้นที่ใช้สอยที่ขนาดกว้างเลยนะคะ Walk-in Closet ที่กว้างกว่า Type Zen และนี่คือห้องนอนที่ 2 Type Elegance จะมีถึง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเลย คือแบบเป็นห้องที่กว้าง แล้วก็ใช้ได้จริงเลยเหมือนกับลูกๆโตแล้วอ่ะก็ยังอยู่ที่นี่ ห้องนี้ก็ยังจะมี walk-in closet ด้วยอ่ะ คือพื้นที่เยอะมากแล้วก็ใช้สอยได้จริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องที่ 3 นะคะของบ้าน Elegance คือแบบจำลองให้เป็นเหมือนห้องน้องสาวคนเล็ก สามารถที่จะแบบเป็นครอบครัวที่ขนาดใหญ่ขึ้น อาจจะมีลูก 2 คนขึ้นไปนะคะ หรือว่ารับแขกจากต่างประเทศเนี่ยก็คืออยู่ห้องนี้ก็ได้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ sales gallery นะคะ อยากจะเล่าถึงที่มาของแนวคิดของแบรนด์ Wisdom First นิดนึงค่ะ ซึ่งทางทีมเซดีไซน์รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับดูแลโปรเจกต์นี้ Wisdom First ค่ะ เหมือนเป็นชื่อที่ฟังแล้วดูง่ายมาก แต่ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นที่ใช้ชื่อนี้แล้วเหมาะสมที่สุด เพราะว่า Wisdom คือการศึกษาคือ education ค่ะ เราอยู่ใจกลางของ Wisdom Valley หนึ่งในสถานที่ที่ใส่ใจด้านสุขภาพความเป็นอยู่ที่สุดเลยนะคะ First F I R S T เนี่ย R S T คือโรงเรียน Rugby School Thailand F คือ Friends and Family I ก็คือจริงๆแล้วค่ะ I ที่มาของไอเดีย I ตัวเล็กเนี่ยก็คือลูกน้อยนั่นเองนะคะ ที่ผู้ปกครองสามารถที่จะมอบการศึกษาที่ดีที่สุดพร้อมที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดให้กับลูกได้ค่ะ อัตลักษณ์โลโก้เนี่ยเป็น W แล้วก็เลข1นะคะ จะดีแค่ไหนถ้าลูกๆของเราได้รับการศึกษาที่ Rugby School Thailand และได้อยู่อาศัยใกล้กับลูกนะคะ ช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กับลูกเนี่ยคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด อันนี้จะเป็นตัวโมเดลของบ้านที่เราเพิ่งชมกันเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นโมเดลที่สวยมากอะ Type Zen นะคะ อยู่ที่ 315 ตารางเมตร ถัดมาคือ Type Elegance 413 และใหญ่ที่สุดเมื่อกี้ที่อุบไปให้ทุกคนมาชมที่ Sales Gallery แห่งนี้นะคะ Timeless ค่ะอยู่ที่ 511 ตารางเมตรนะคะ 4 นอน 4 น้ำ อยู่อาศัยได้อย่างสบายมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้เป็นผังของ Wisdom First นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมืองขนาดย่อมเลยทีเดียว และตรงนี้ค่ะคือ Plot D ที่ที่เราไปดูกันเมื่อสักครู่นะคะ ขายเกือบหมดแล้วอะ่ะ แล้วก็ตรงข้างหน้าค่ะ เขาจะมีการสร้าง lake สามารถมาอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติเนี่ยได้ดีมากๆ อนาคตค่ะเขาจะขยายพล็อตอื่น ๆ อีก แล้วก็มีทางเชื่อมตรงนี้ค่ะเป็นสกายวอล์กเดิน 1 นาทีเนี่ยถึง Rugby School เลย ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เจ๋งมาก ๆ เลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ดีที่สุดที่เคยได้รีวิวมาเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือจำนวนน้อยมากแล้วค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถ add ไลน์ @nexusproperty ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่โครงการหน้าค่ะ บ๊ายบาย